สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานคนคำม่วนตำบักถั่ว ดูสดๆ ครับ นี่ปลูกกับไม้กับมือ หว่านไว้ ปลอดสารพิษนะครับ ปลอดสารอินทรีย์นะ ตำบักถั่วได้หมดนี่ ปิดถั่ว อึบ ตำเลยมัน มีหลายถั่ว ถั่วแหล่ ถั่วแหล่ เอ้ย มันคัก หว่านไว้ ตำได้บาด มา มา <coughs> คนคำม่วนตำบักถั่วได้บาดมัน ตำสิเผ็ดจักหน่อยเนาะ ปรึบ ใส่นะครับ ปรึบ พริกดิบ ปลูกเอง สอง กระเทียม ตำ ใส่ผงนัว ใส่จักหน่อย ปรึบ นี่ ใส่ก้อนหมู่ อย่าลืม อย่าลืม ตำแหลก แหลกแล้ว เออ จะแซ่บ หอม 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 มันสดๆ บ่ต้องล้างก็ได้ เพราะว่ามันปลอดสาร นี่ครับ ตำถั่ว คนคำม่วน เอา นั่นแหละ จะแซ่บเนาะ เออ แซ่บจังเนาะ มากินแซ่บๆ กินอยู่สวน จุ๊บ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  บักเขือส้ม บ้านนะ วันนั้นเขาเอิ้นบักเล่น บักเล่น เขือเล่น บ้านผมเอิ้นบักเขือส้ม ว่า ปึ๊บ เอ้ย น้ำแหม คือหอมตอน โอ้ย หอม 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 หอมบักนาว คือ ใส่เข้าไป น้ำปลาร้า สุดยอด ส้มตำ คนว่าซีมเลยบัด อื้อหือ สุดยอด แซ่บ เสร็จภารกิจ ซีมมันกัน ซีมมันอีก โอ้โห หอมครับ ออกเปรี้ยวนิดนึงครับ หอมกระเทียม หอมปลาแดก สุดยอดครับ จิตตำบักถั่ว คนขมลครับ โอ้ย บักถั่ว ถั่วแหละ เนื้อสัตว์ออกเลย เผ็ดนิดนึง แรงนะ แต่ว่าคนขมลตำบักถั่วมื้อนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บ สุดยอด